สวัสดีครับ ทุกท่าน แค่รอยยิ้มนี่ก็ปิติแล้วมาจากใจ แต่ว่าให้รู้เฉยๆว่าเรามีปิติสุขอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปยึดติดมันหรอก แต่ ผมว่านะ การที่เราให้เรารู้ทุกข์เนี่ย มันรู้ยากนะบางครั้งเพราะว่าเราเคยทำชินทุกวันอ่ะ แค่เราปวดท้อง เราก็ไปถ่ายท้อง ทำธุระเรียบร้อยแต่เราไม่รู้นะคือทุกข์นิดเดียวเนี่ยบางทีทุกข์เนี่ยเรามองไม่ออกมันอะ ไอ้โลภโกรธหลงเนี่ย โลภเนี่ยบางทีมันมาเนี่ย ในกมลสันดานของเราเลยนะ บางทีอ่ะ มันไม่หลุด มันอาสวะตรงนี้มันลดละยาก เหมือนเรา ได้ยินเรารู้อ่ะ แต่เราไม่ปฏิบัติ ก็ไม่เกิดประโยชน์แค่นั้นเองแต่ถ้าเราเกิดเรารู้เราปฏิบัติเราละได้เนี่ย ถือว่าเยี่ยมทุกอย่าง เราฟังธรรมะเหมือนกันฟังฟังฟัง เราต้องเอามาละ เหมือนเราพายเรือข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นแล้ว เราไปเห็นฝั่งแล้วเรากลับเราไม่ขึ้นน่ะ นั่นแหละ ถือว่าเราไม่ได้ปฏิบัติเราเรียนเฉยๆ บางครั้งก็ว่ากันไป แล้วแต่ละท่าน ปฏิบัติกันไป ผมว่าผมยิ่งปฏิบัติมากอะไรมากรู้มากรู้เรื่องเยอะ ก็ กายวาจา ใจเรา ก็ไม่อยากให้มันบกพร่องอ่ะให้มันน้อยลงสำหรับผมนะสวัสดีครับ